เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีลิงที่วิวัฒนาการแล้วทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่เกม Call of Duty Mobile แล้วก็ผม F. DROF คนดีคนเดิมนั่นเองนะครับผม วันนี้นะผมก็จะมาเผยเทคนิคการเล่น BR ของผมไม่ว่าจะเป็น 1-4 หรือว่าเล่นกับเพื่อนได้หมดครับ เล่นเทคนิคเดียวกันหมดเลยครับ ก็คือการฝึก BR นั่นเอง แต่ก่อนอื่นเนี่ยก่อนที่จะเข้าไปรับชมในเกมที่ผมเล่นให้ดู แล้วก็จะ อธิบายไปด้วยนะครับผมก็จะมาอธิบายก่อนว่าอะไรที่สำคัญบ้างที่ควรจะฝึก นะครับ อย่างแรกก็คือ skill นะ อย่างอื่นไม่มีนะปืนแล้วแต่คนถนัดแล้วแต่คนชอบหรือจะเล่นตาม meta ก็ได้ ตัวละครก็แล้วแต่เลยนะครับ แต่ที่พูดถึงไม่พูดถึงไม่ได้เนี่ยก็คือ skill นะครับผมไม่อยากให้ทุกคนเล่นแบบว่ามั่วๆซั่วๆนะครับ คือถ้าทุกคนชอบ skill อันไหน แล้วก็ดูด้วยว่า skill นั้นน่ะมันเล่นระยะไหม นะครับ อย่างเล่นระยะไหมก็คือ อย่างเช่นโล่ กับ โล่กับนินจา ถ้าคุณแบบถือ snipe ไกลๆอย่างเงี้ยโล่กับนินจาแทบไม่มีผลเลยนะครับ เพราะว่าโล่กับนินจาเนี่ยเป็นตัว skill ที่เล่นเน้นระยะประชิดนะครับ เพราะโล่มีแฟลชนินจามีตีนเบานะครับ ก็คือศัตรูจะไม่ได้ยินเสียงเท้าเรานะครับ ก็มันจะคุ้มทางนั้นมากกว่านะครับ หรือ อย่างเช่นเนี่ยโล่นินจาพยาบาลเนี่ยผมจะเล่นระยะประชิดนะครับ เพราะว่าเข้าไปบวกระยะประชิดแล้วก็เปิด heal เพื่อให้แบบตัวเองไม่ตายนะครับ ส่วนหมากับ Airborne Trap อย่างเงี้ยผมจะเล่นระยะไกลนะครับ เล่นระยะแบบค่อนข้างไกลนิดนึง Trap ก็คือเน้นระยะนิดนึงไม่บวกมากนะครับ คือถ้า Trap เข้าไปประชิดอย่างเงี้ย มันไม่ค่อยมีผลแล้ว Trap ต้องรอให้เขาเข้ามาหาเราเพื่อโดน trap นะครับ ไม่ใช่เราเข้าไปหาเขา นั่นแหละครับมันก็จะมีระยะแบบนี้ของแต่ละ skill อยากให้เพื่อนๆ สมมุติว่าชอบระยะไกลเราชอบ snipe เล่น Trap เล่น Airborne จริงๆ Airborne มันก็ระยะประชิดได้แต่ว่าเอาไว้โดดหนีก็ได้นะครับ แล้วแต่ Airborne นี่มันแบบว่าสวิงได้นะ จริงๆก็ Trap นะครับเล่นระยะไกลแล้วก็ อย่างไอเนี่ยแฮกเกอร์นะครับก็เล่นได้ไม่ต้องไกลมากนะครับ ก็หมาอย่างเงี้ยครับ แล้วก็เนี่ย Scout อะไรอย่างงี้นะครับ ก็เอาไว้เล่นระยะไกลนะครับ ส่วน skill ระยะใกล้มันเยอะมาก skill ระยะใกล้ก็เนี่ย revive นะครับ แล้วก็ ไอ heal นินจาโล่ก็ระยะใกล้นะครับ ใครชอบแบบไหนก็ลองเล่นดูนะครับ อันนี้ก็เล่นระยะใกล้นะครับไอโดรนเนี่ย ส่วนนี้ก็ เล่นระยะใกล้ คือระยะใกล้มันเยอะมากเว้ย แต่ว่า Trap มันคือโกงจริงๆนะถ้าเล่นระยะไกล แล้วแต่คนนะครับ แล้วแต่คนว่าชอบเล่นระยะแบบไหนนะครับ ก็ลองเล่นอย่าไปเล่นมั่วเล่นซั่วนะ เดี๋ยวฝีมือมันจะสวิงนะครับไม่ เพราะว่าถ้าผมเล่น Trap ผมเล่นนินจาเนี่ย จะเล่นไม่เหมือนกันนะครับ ลองไปหาดูคลิปเก่าๆของผมได้นะที่ผมลงไว้ไม่กี่อาทิตย์นี่หรอกนะฮะก็คือเล่น Trap มั่งเล่นอะไรบ้างนะครับ ก็จะเล่นไม่เหมือนกันนะครับ สลิงก็จะเล่นแบบว่าบุกหน่อย Trap ก็จะเล่นแบบว่า safe ๆหน่อยอะไรอย่างนี้นะครับ โอเคครับ พูดมากเกินไปแล้ว มีแค่นี้อยากให้ทุกคนเล่นแบบว่า skill ไหน skill หนึ่งไม่เกิน2 skill แต่ต้องคล้ายๆกันนะครับ โอเค อันนี้คือคำแนะนำเดี๋ยวไปชมกันในเกมเดี๋ยวว่า จะเป็นยังไงแล้วผมจะอธิบายในเกมทีนึงโอเคครับผมไปเจอกันในเกมเลย
A few moments later.
โอเคครับผมตอนนี้ก็อยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะให้ดูเลยว่าผมโดดยังไงนะครับก็คือเครื่องบินออกมาปุ๊บผมจะหาเมืองที่ใกล้ที่สุดก็คือโรงพยาบาลนั่นเองนะครับตอนนี้ ในเกมที่ผมเล่นนะคือมันใกล้สุดแล้วก็มีคิดว่าคนน่าจะเยอะนะครับแต่ว่า ดูเอาว่าเยอะไม่เยอะแล้วแต่นะครับบางทีก็เยอะไม่เยอะผมจะเลือกเมืองที่ค่อนข้างจะดีหน่อยคือมีฮอมีอย่างพยาบาลเมืองเนี้ยไอ้ตึกพยาบาลเนี้ยมันมีห้องลับใช่ไหมครับมันจะทำให้เรามีเกราะ3นะ โอเคครับ อันนี้ก็มาเจอ1ตี้นะครับ ก็เล่นใจเย็นๆนะครับ เล่นใจเย็นๆ มีคนหนึ่งอยู่ข้างหน้าเรานะครับ ก็ ยิงไปดิ ยิงไปดิ เป็นไง ตายไป1ตัวนะครับ ทีมเขาก็ต้องเหลืออีก3คนนะครับ ในตึกนี้นะครับผม เห็นอยู่เมื่อกี้นะฮะตอนลงมานะครับ โอเค เราเจอเกาะ3โคตรโชคดีโคตรของโคตรโชคดีแล้วครับ อะดรีนาลีนด้วย ผมบอกเลยไม่มีอะไรโชคดีกว่านี้นะครับ เจอเกาะ3อะดรีนาลีนนะ คลิปนี้คือโชคดีมากนี่ผมก็จะตัดๆบ้างนะครับ เพราะว่ามันไม่มีอะไรนะครับ แต่คลิปนี้ผมบอกเลยว่าผมตัดน้อยมากๆนะฮะก็คือเนี่ย ผมก็จะแอบๆนะครับ เล่นแอบๆเล่นซ่อนๆนะครับ ไม่ให้ใครรู้ตัวนะครับ ก็ จะยิงง่ายฮะ เราไม่ได้เล่นตุ๊ดนะฮะ แต่เราเล่นมีชั้นเชิง <laughs> เอาดิ มานะครับ ตอนนี้ก็เก็บของเก็บอะไรไปฮะ ผมจะตัดบ้างครับถ้าช่วงที่ผมตัดคือมันไม่มีอะไรนะครับ คือมันไม่มีอะไรต้องอธิบายนะ ก็คือเดินเล่นๆไป อันนี้ก็คือนะครับ ได้ยินเสียงก็ต้องแอบๆนิดนึง โอเค มีคนมานะครับ ยิงไป ตอนนี้ยิงทีมเขาได้3คนแล้วนะครับ เขาจะพยายามมาช่วยเพื่อนคนนั้น3คนแล้ว นี่คนที่4นะครับ หมดไป คือพูดง่ายๆถ้าคุณยิงคนแรกล้มอ่ะ อีก3คนต้องตามมาครับ ถ้าเขายังน็อกอยู่นะ ทีนี้เราเคลียร์โรงพยาบาลแล้วครับ เนี่ยเราก็เดินเก็บของชิวๆอันนี้เป็นบอทนะฮะ ผมก็เลยตัดมาให้ดูเล่นๆนะครับ ก็ยิงบอทไป นะครับ ไอ้ที่ผมยิงช้าๆนี่ไม่ใช่อะไรหรอก ผมลืมตั้งปุ่มนะฮะ โอเค ไม่มีอะไร นะครับ ก็ขึ้นมาข้างบน จะเอาฮอนะครับ เพราะว่าฮอเนี่ยโคตรสำคัญเลยนะครับสำหรับต้นเกมนะ คือรีบไปเอา AirDrop ลูกแรกให้ได้ แล้วก็ คือพูดง่ายๆคือถ้าเราฟาร์มเสร็จก่อนที่ AirDrop จะมา เราก็ไปเอาอัปเกรดก่อนก็ได้ครับ แต่นี่คือผมมาเอา AirDrop ลูกแรกเลยนะ นี่คือลูกแรกเลยนะครับ โอเค รีบไปนะครับ แล้วก็จะไปเอาอัปเกรดนะครับ ก็คือจะตัดๆให้ดูแล้ว คือมันไม่มีอะไรระหว่างเดินทางนะครับ โอเค ก็ มาเอาอัปเกรดที่ Black Market นะครับผม โอ้โห ปิวกระจาย นะครับ เอาอัปเกรด แล้วก็ ไม่มีอะไรแล้วครับ ก็คือเล่นหาคนวิธีหาคนก็คือตาม AirDrop นั่นเองนะครับ เนี่ยพอผมได้อัปเกรดได้ AirDrop ลูกแรกแล้ว ผมก็จะไป AirDrop ลูก2เลย ซึ่ง AirDrop ลูก2เปิดแล้วนะครับ นี่ผมจะไม่ตัดเลยนะ นี่คือพอมาถึงปุ๊บผมเจอตี้หนึ่งนะครับ แต่ว่าผมจะไม่ตัดนะครับ คือจะเผชิญให้ดูเลย แล้วก็วิธีการแก้ปัญหาของผมนะ นี่คือตี้เต็มๆผมกำลังนับอยู่นะครับว่า มีกี่คน ตอนนี้ผมเจอทั้งหมด3คนนะครับ3คนกับรถอีก1คันนะครับ ผมก็เลยยังไม่จอด ตอนนี้ผมกำลังมองอยู่ว่ามันมีทางไหนที่ผมโอเคมั่ง ตอนนี้ ผม เล็งอยู่ว่าผมจะชาร์จคนที่เดินมานะครับเนี่ยตีนเขาเพราะว่าผมเห็นเพื่อนเขาเดินไปฝั่งนู้นตรง airdrop กันหมด ผมว่าผมจะชาร์จคนนี้ครับเพราะผมเห็นแค่คนเดียวนะเห็นไหม ใน map มีแค่เขาคนเดียวนะครับผมก็เลยโอเค ชาร์จคนนี้เลยครับทิ้งฮอไปเลยครับโอเคชาร์จปุ๊บ ยังไงต่อดี ขึ้นไป ขึ้นไป โอเคครับเราไม่ต้องรีบครับวนๆไปก่อนวนๆไป วนๆไปก่อนนะครับ ไม่ต้องรีบฮะตอนนี้มีแท็บด้วยนะครับสังเกตดีๆ โอเคเนี่ยผมยังไม่รีบยิงนะครับเพราะว่าผมไม่รู้ว่าเพื่อนเขาอยู่แถวนี้หรือเปล่านะคือต้องเล่นใจเย็นๆจริงๆนะครับไม่ใช่แบบบูมบามคือใจเย็นๆมากๆนะครับเนี่ยผมจะวนเรื่อยๆฮะคือเรา เป็นนินจาฮะเราเล่นตีนเบานะครับโอเคตอนนี้เขาตั้ง airborne เราต้องสะกิดเขานิดนึงถ้าเอาได้ก็เอาฮะแต่ว่า117ผมมันเบานะครับโอเคไม่เป็นไรหนีก่อนอันนี้คือพอเรายิง fail ยิงไม่ได้ตัวหนึ่งเราก็หนีครับ ไม่ต้องกลัวเราไม่ได้ตุ๊ดนะครับแต่ว่าเราแค่มีชั้นเชิง <laughs> โอเคหนีนะฮะผมจะไม่ตัดให้เลยนะช่วงนี้จะไม่ตัดเลยยาวๆนะครับ โอเคหนีมาเรื่อยๆนะครับช่วงนี้สเก็ตสโนว์บอร์ดเนี่ยมันค่อนข้างจะช้าก็ระวังระวังนิดนึงโอเคผมได้ยินเสียงตีนในนี้นะครับก็เลยเข้ามา ยิงไปได้1ตัวนะครับ โอเคผมเห็นคนข้างหน้าคนหนึ่งนะครับแต่ว่าผมไม่ได้มี snipe นะ โอเคตอนนี้มีคนยิงผมอยู่ข้างหน้านี้ มันยิง snipe มานะครับ เอาควันโปะครับถ้ามีควันเอาควันโปะถ้าเราจะชาร์จเขานะครับ ขอภาวนาไม่ให้เขาเล่นคาร์ดระเบิดควันแล้วกันนั่นเองถ้าเขาเล่นคาร์ดระเบิดควันเราก็จบเท่านั้นเองอันนี้สลิงไม่ติดแย่มากเลยถ้าสลิงติดจะฆ่าง่ายกว่านี้โอเคผมยิงปุ๊บผมหนี ผมยิงปุ๊บผมหนีเพราะว่าผมโดนตุยหลังมาอยู่นะครับ ดูสโนว์บอร์ดช้ามากครับมีเสี่ยงที่จะตายมากผมเห็นรถข้างหน้าผมจะไปเอารถข้างหน้านะ คือสโนว์บอร์ดเงี้ยผมตายแน่ๆครับ คือเอารถหนีดีกว่าอ้อมนะครับผมขับรถอ้อมนะครับ โอเคตอนนี้เมื่อกี้เรายิงเขาตรง คอนเทนเนอร์ฟ้าเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าผมจะอ้อม เนี่ยฮะคอนเทนเนอร์ฟ้าอยู่ข้างหน้าเขาอยู่ข้างหน้ากันหมดเลยนะครับผมอ้อมมาข้างหลังนะครับเพื่อจะ นึกว่าเขาอยู่แถวนี้อันนี้ก็เจอบอทนะครับไม่มีอะไรก็ตอนแรกนึกว่าเขาอยู่ฝั่งนี้ผมจะอ้อมมายิงเขานั่นแหละแต่เขาย้ายไปฝั่งโน้นไปเก็บศพเพื่อนเขาที่ผมยิงไปนะครับ ก็ไม่เป็นไร นั่นแหละฮอเห็นไหมมี2คนนะครับอยู่งูนฮอผมก็เคว้งระเบิดเล่นๆนะฮะไม่มีอะไรหรอกคือสะกิดหนวดเสือเล่นๆนะครับอยากให้เขามาชาร์จอะไรอย่างเงี้ย ผมมองตอนนี้ผมมองแล้วว่าบ้านไอหมู่บ้านซ้ายมือเนี่ยสามารถเล่นได้แต่ว่า มันอยู่นอกวงนะครับแล้วเขาก็เยอะด้วยเราไม่รู้ฝีมือว่าเขาเก่งหรือเปล่าหนีดีกว่าครับเหมือนเดิมฮะการหนีไม่ใช่การป๊อตแต่ว่าเป็นชั้นเชิงนั่นเองนะฮะ โอเคหนีมาก่อน ตอนนี้ก็ขับไปเรื่อยๆนะครับ เหมือนว่าจะเจอบอทอยู่บ้านซ้ายมือนะครับแล้วก็จอดเลยนะครับจอดแล้วก็ยิงมัน แล้วก็มีรถมาหาผมนะครับ โอ้โห คันดำมาเลย นี่มันชนผมนะครับ มันหาเรื่องนะ คือเขาตามไม่เลิกนะ คอยดูนะ คือเนี่ย ถ้าสมมุติคุณเจออย่างเงี้ย คืออย่างผมเล่นนินจาผมจะบอกได้ โอเค คือตอนนี้เขาจี้ผมไม่หยุดเลยนะครับ มีทั้งสโนว์บอร์ด แล้วก็รถสปอร์ตนะครับ ตอนนี้ผมกำลังหาที่แล้ว เขาเริ่มยิงผมนะครับ คือโอเค ผมเห็นบ้านซ้ายมือ ผมเลี้ยวเข้าบ้านซ้ายมือเพื่อจะสลิงขึ้น แต่ว่าคุณดูครับ ผมผิดพลาดนิดนึงฮะ ลืมไปว่ามันติดกำแพงนะฮะ ก็เลย เนี่ยเขาชาร์จผมแล้ว ตอนนี้เขาชาร์จผมแล้ว ผมไม่ขึ้นข้างบนนะครับ ผมวิ่งอ้อมนะ เพราะว่าเราเป็นนินจา นินจาตีนเบานะครับ วิ่งอ้อมนะครับ คืออ้อมได้อ้อมเลย ห้ามแอบ นินจาไม่แอบ นินจาเน้นอ้อมนะครับ ถ้าเป็นแถบแอบนะครับ แถบต้องแอบ แต่ว่าเรานินจาเราเน้นอ้อมเอานะครับ เห็นไหม เขาขึ้นไปบ้านแล้ว แต่เรายังอยู่ข้างบนอยู่เลย เอ้ย เขาขึ้นไปข้างบนบ้าน แต่เรากลับลงมาข้างล่างแล้ว เห็นไหม เขาคิดว่าเราขึ้นไปข้างบนนะครับ แต่จริงๆเราไม่ได้ขึ้น เราออกมาแล้วนะครับ นี่เห็นไหม จะชาร์จเราเหรอ ตี้นี้น่าจะมี3คนนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะ โอเค นี่เห็นไหม ชาร์จเลยครับ ตอนนี้เห็นแค่คนเดียว ไม่รู้ว่า2หรือ3คนนะ ดูคนนี้ ตายหรือเปล่า ไม่ตายนะครับ มีคนหนึ่งแน่นอนครับ นั่นไง เพื่อนเขาอยู่หลังหินครับ เพื่อนเขาอยู่หลังหินนั่นไง โดดหยองๆหยองๆอยู่ เราก็เตรียมชาร์จได้เลยครับ เตรียมชาร์จได้เลย นั่นแหละ โอ้โห หิน โอ้โห แหลกกระตุกด้วยนะครับ ไม่เป็นไร เขาหนีไปแล้วครับ ไม่มีสลิง ถ้ามีสลิงอยู่เมื่อกี้ตามชนะอยู่ โอเคครับ รอเพื่อนเขากลับมา เมื่อกี้ไม่มีอะไรผมตัดทิ้งนะครับ คือรอมันกลับมาเอา มันน่าจะเห็นผมนะ มันเลยซิ่งหนีไปแล้ว ผมก็รู้แล้วว่าไอ้สโนว์บอร์ดมันช้า ผมเลยเอารถสปอร์ตตามนะครับ ก็เนี่ย ขับรถสปอร์ตตามเลย คือเขามีคนเดียวแล้วนะครับ ตรงนี้เขามีคนเดียวแล้วนะครับ เพราะว่าเพื่อนเขาตายไปแล้ว3คน 2คนดินะครับ ก็เลยชาร์จได้นะครับ ถ้าแบบอยู่เยอะๆอย่าไปตามอย่างนี้นะครับ มันอันตรายนะ อย่างนี้ตามได้นะครับ นี่คือถึกแม่งถึกมาก ปืนเราเบาด้วยนะครับ ผมยิงไม่โดนด้วยส่วนหนึ่งนะเปลี่ยนแม็กก็เรียบร้อย ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องร้อน เรายังเห็นสัญลักษณ์ใน minimap อยู่ครับ สีแดงๆที่มันเป็น เขาเรียกว่าสโนว์บอร์ดนะครับ สีแดงๆ เราก็ตามไปเรื่อยๆ ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องร้อน โอเค บอท1คนก็ชนไป เนี่ย มัน skill อยู่ข้างๆครับ ยิง ไม่ต้องนอนไอ้หนู ตายไปซะ นะครับ หมดตี้นะครับ หมดตี้ โอเค ผมขออนุญาตฟาร์มแล้วจะตัดตอนฟาร์มทิ้งนะครับ ผมก็ฟาร์มเจอบอทก็ยิงให้ดูนะครับ ไม่มีอะไรนะครับ ก็ฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับ เรายิงเขาหมดแล้ว ตอนนี้ฆ่าไปทั้งหมด 15 ตัวนะครับ โอเค ตอนนี้คือวงท้ายๆแล้ว ผมเห็นแล้วว่าวงมันเหลือน้อย ผมเห็น airdrop ผมก็จะไปเอา airdrop เพราะว่าตอนนี้ผมมีแค่ เฟเน็กกระบอกเดียว ผมจะไปเอา AK นะเพราะว่าผมจะไม่เล่น snipe ให้ดูเพราะว่าคลิปนี้คือคลิปบอกเทคนิคผมจะไม่เล่น snipe เพราะ snipe ก็คือยืนแอบๆยิงๆนะครับอันนี้ก็วิ่งรอบวงวิ่งขอบวงผมจะเล่นคลิปให้ นะครับวิ่งขอบวงวิ่งขอบวงนะครับผมไม่เล่น snipe เพราะว่าในอย่างที่บอกนะคือมันไม่ได้เทคนิคอะไรนักหนานะครับ snipe ก็คือยืนแอบยิง แบบนี้คือวิ่งขอบวงนะครับอย่าวิ่งกลางวงนะครับ เทคนิคผมนะผมจะวิ่งขอบวงนะครับวงท้ายๆผมเห็นเขาแล้ว โอเคนะครับตอนนี้ผมเจอศัตรูแล้วครับผมรู้แล้วครับเขาวิ่งจะไปเอา airdrop แน่นอนนะครับเขาวิ่งจะไปเอา airdrop แน่นอนเพราะถ้าวิ่งลายนั้นนะมี airdrop ลูกเดียวนะครับ เขาน่าจะวิ่งไปเอา airdrop ผมก็ตามเลย นะครับตามเลย โอเคแน่นอนแล้วครับ นี่เขาจอดตรงนี้นะเขาจอดตรงนี้ไม่รู้ว่าตอนนี้อยู่ไหนเหมือนกัน โอเคครับผมได้ยินเสียงแล้วแล้วก็มีเสียงหลายคนมาก ประมาณ 3-4 คนได้ครับตรงนี้แต่ว่า ข้างล่างนี้ แน่นอนครับโบบะ เขาเล่นแฮกเกอร์นะครับ เขาเล่นแฮกเกอร์นะคนนี้เห็นเขายืนสแกนอยู่โอเคเราลงมายิงเขาตายเรียบร้อยหนีครับ การหนีไม่ใช่การป๊อตแต่มันคือชั้นเชิงนะเนี่ยยิงปุ๊บหนีเพราะเขายิงไล่ตามเราอยู่ได้ยินไหมครับ มันจะมีเสียงเล็กน้อย <laughs> ถ้าได้ยินนะโอเคตอนนี้เราก็หนีมาครับแล้วก็แอบอยู่แถวนี้ไปก่อนนะครับ แอบไปก่อนตอนนี้เหลือ โห 4-1 แล้วครับตอนนี้คือ 4-1 นะคือผมคนเดียวกับเขา1ตี้นะเพราะว่ามัน two team แล้วนะครับคือมันจะขึ้นเสียงเมื่อกี้คือ two team นะ คือตอนนี้ 1-4 100% แล้วครับ ตอนนี้ต้องวัดดวงแล้วว่าเขาเก่งไม่เก่งนะถ้าเขาเก่งคือจบ นะครับแต่ถ้าเขาไม่เก่งก็พอยิงได้อยู่ นะครับตอนนี้ผมกำลังดูนะครับว่าจะเอายังไงดีเพราะว่าใน minimap เนี่ยมันคือที่โล่งวงบีบที่โล่งผมเห็นแล้ว1คนนะครับ เห็นแล้ว1คนนะครับ ตอนนี้กำลังมองอยู่นะครับว่าจะไปตรงไหนดีนะเพราะว่ามันเป็นที่โล่งหมดเลยแต่มันมีเนินให้เล่นนี่คือข้อดีนะครับ มีก้อนหินมีเนินให้เล่นนะครับ แต่ว่ามันโล่งจริงๆนะ บ้านหลังนั้นไม่รู้จะเล่นได้หรือเปล่าผมไม่รู้ผมก็เลยสเก็ตไปก่อนนะครับสเก็ตไปก่อน ไม่รู้ว่ามีที่ไหนให้เล่นหรือเปล่านะครับ เนี่ยผมก็ดูในมินิโอ้โหไม่ได้ครับผมดูใน minimap แล้วผมร้องโหวเลยเพราะว่าหมู่บ้านที่เล่นได้คืออยู่กลาง map เลยนะครับคือเราเข้าไปไม่ได้แน่นอนเขาจองแน่นอนนะครับหมู่บ้านนั้นนะครับเราไม่ต้องห่วงเลยเล่นแถวๆนี้แหละ เนินนะครับ โอเคเราก็แอบๆอุ๊ยแน่นอนนะเขาเห็นเราแล้วเขาชาร์จเราแล้ว เขาใจกล้ามากนะโห ลูกซองมาเลยตายอีกคนนึงครับข้างบนข้างบนข้างบน มาแล้วชาร์จเรายิงไปก่อนเลยครับ โอ้โหไอ้พวกนี้มันใจถึงเว้ยโล่ใส่เลยเว้ยไม่โดนด้วยโอ้โหแอคโคว่ะ โอ้โหเยอะเยอะมากๆเยอะมากๆครับขอเพิ่มเลือดก่อนอุ้ยอีกคนโอ้โหไม่พัก ไม่พักตายไปดิ3คนไปดิ คนที่4น่าจะอยู่ข้างบนครับผมเดาเลยนะผมเลยสลิงขึ้นไม่เติมเลือดแล้วเพราะว่าเลือดเรา140นะครับชาร์จเรา3คนเลือดเรา140อ่ะ โอเคคนนี้แท็บ นะครับคนนี้แท็บ ได้ยินแล้วโดดนี่ครับข้อดีของนินจาคือต้องอ้อมนะนินจาเนี่ยครับโคตรดีเลย ชนะแล้วครับที่เรียบร้อย20 kill นะครับผมก็เทคนิคก็ไม่มีอะไรคลิปนี้ผมตัดน้อยมากๆคือให้เห็นเทคนิคการเล่นการดูเกมการยิงศัตรูนะให้ใจเย็นๆไม่ต้องรีบนะครับหนีได้หนีนะครับเราค่อยยิงกันใหม่นะครับตั้งหลักก่อนนะครับ โอเค20 kill 3,700 damage นะครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าอยากรู้อะไรอยากจะสอบถามอะไรสอบถามมาได้เลยเดี๋ยวผมจะตอบให้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย